สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ วันนี้เดินทางมาถึงวันพฤหัสแล้ว พรุ่งนี้ก็จะวันศุกร์ของ วันศุกร์แห่งชาตินะครับรอรถติดได้เลย แล้วก็ฝนก็ยังไม่ตกครับอากาศมันครึ้มๆยังไงไม่รู้ ฝนตกมาหน่อยก็ดีนะ แล้วก็อีกวันเสาร์ก็เป็นวันหยุดนะครับวันหยุดของใครหลายคนก็ มีเวลาก็ออกไปช้อปปิ้งมั่งนะฮะ ไปใช้เงินใช้ทองกันมั่งให้เงินทองมันกระจายกันออกไป วันนี้เรามากับไฟฉายแต่ก่อนที่จะไปไฟฉายนะครับ แวะเล่าเรื่องเล่า 90 กันไปก่อน วันนี้ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนทักทายเข้ามาก็ขอบคุณมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ ข้อความ โทรมาก็มีโทรมาที่ส่วนใหญ่เพื่อน <laughs> เฮ้ยมึงทำรายการนี้เหรอวะจำเสียงมึงได้เลย ก็มีเพื่อนโทรมาก็มีครับ คำถามมาก็มีทางไลน์มันก็มี นะ มีคนก็บอกว่า เสียงผมเหมือนมีคนเป็นภูมิแพ้ น่าจะเป็นภูมิแพ้แหละมันแบบมันมีเสมหะอยู่ในคอครับตลอดเวลาเลยแล้วถ้ากินอะไรเย็นๆเนี่ยแบบกินน้ำเก๊กฮวยอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนแบบคอมันจะแบบเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้ากินน้ำร้อนก็จะดีขึ้นนะ แต่ถ้ากินวาซาบิ ต้องไปกินกับปลาแซลมอนครับ เบียร์สักแก้ว <laughs> อร่อยเลยพรุ่งนี้แล้วกันวาซาบิ ขอบคุณนะครับสำหรับการทักทายกันคนเราก็ทักทายกันได้โลกสมัยนี้มันเป็นโลกของอินเทอร์เน็ตกันแล้วนะฮะ แล้วก็มีหลายๆคนนะครับที่เขาติดต่อมา จากหลายๆช่องทางเขาบอกดูรายการนี้มาด้วยก็ขอบคุณมากนะฮะ แล้วเขาบอกว่า ดูคลิปมาแล้วเนี่ย ดีมากที่ลงราคาให้ รู้ไหมทำไมเขาถึงต้องลงราคาครับ ไม่ใช่สิทำไมเขาถึงไม่ชอบลงราคากัน จริงๆแล้วอ่ะถ้าทำคลิปตามอะไรพวกเนี้ยไม่ใช่ทำคลิปหรอกเป็นโพสต์สื่อออนไลน์นะครับกระทรวงพาณิชย์เขาออกกฎหมายมาว่าต้องลงราคาแต่ไอ้ที่ผมลงราคาเนี่ย ไม่ใช่อื่นใดอย่างไรเลยมันง่ายดีฮะมันเข้าใจง่าย ไม่ต้องไปนั่งตอบหลายๆคำถามครับบางคนลงราคาแล้วยังถามเลยยังมีเลยครับ แต่บางคนก็จะมองว่ามันเป็นเฮ้ยมันเป็นข้อมูลทางธุรกิจเว้ยเฮ้ยลงอย่างนี้เดี๋ยวแม่งตัดราคากันตัดเลยใครอยากตัดตัดเลย ตามสบาย ไม่มีปัญหาอยากตัดตัดเลยผมขายได้เท่านี้คุณขายได้ต่ำกว่านี้คุณก็ขายไปอยากขายขายไปตามสบายครับผม ผมขายเงี้ยสบายใจดี เราขายไหวแค่ไหนเราก็ขายเท่านั้นน่ะ อาจจะมีนั่นมีนี่แถมให้ลูกค้าไปหน่อยนั่นก็เป็นลูกเล่นของแต่ละร้านกันนะครับ ก็แล้วแต่ครับ แต่ที่เขาไม่อยากลงกันเนี่ยอย่างที่บอกเขากลัวการตัดราคา ส่วนใหญ่ก็จะ inbox อะไรอย่างเงี้ย บางที เนี่ยเป็นข้อที่ทางกระทรวงพาณิชย์เขาก็มาแก้ปัญหาตรงนี้ผมก็เลยไม่มีปัญหาอยู่แล้วฮะผมเปิดหน้าเปิดตาเลยครับบอกราคาส่งบอกนั่นนี่ไปเลย แล้วแต่เลยครับผม ในส่วนของคำถามนะ วันนี้มีคนถามว่าโอ้โหวันนี้ มีหลายๆหลายๆช่องทางติดต่อมาเยอะมากครับ คำถามมีเพื่อนๆถามมาว่า พี่ครับ ถ้าไฟฉายใช้เป็นนานๆแล้วมันเสียทำไง เสียมี2อย่างครับ1ถ่านเสียหรือเปล่า ถ่านหมดถ่านชำรุดประกอบผิดใส่ขั้วกับขั้วมีครับเหตุการณ์พวกนี้ เกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยเฉพาะกับไฟฉายใหม่ๆด้วยนะบางทีลูกค้าซื้อไปบิดตรงท้ายไม่แน่น มันก็ไม่ติดครับตรวจสอบดูก่อนหมุนให้แน่นตรวจสอบแบตเตอรี่ก่อนว่าแบตเตอรี่ มีพลังไฟไหมถ้าตรวจสอบแล้ว หมุนแล้วไม่ติด Happy birthday to you เตรียมตังค์นะ <laughs> ซ่อมได้ไหมอ่ะ มันก็ซ่อมได้แหละต้องไปบ้านหม้อนู่นแหละครับแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยนิยมซ่อมกันถ้าเป็นแต่ก่อนนะซ่อมได้เพราะว่ามันเปลี่ยนหลอดใช่ไหมมันเป็นหลอดไส้ มันเป็นหลอดฮาโลเจน แต่ปัจจุบันมันเป็นหลอด LED ครับแค่งัดหัวมันออกมาค่าแรงก็ไม่คุ้มแล้ว ไหนจะต้องไปหาอะไหล่อีกแล้วก็มาเชื่อมบัตรกีกับตรวจเช็ควงจรซื้อใหม่ครับ หรือไฟฉายที่มันมีประกันนะ ไฟฉายกลุ่มที่มีประกันเช่นที่ผมขายอยู่เนี่ย Fenix Olight Nitecore อย่างเงี้ยมันส่งมาซ่อมได้คือเราก็จะส่งไปที่จีน เพื่อไปเคลมสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับวิธีการที่เขาเคลมสินค้าเขาทำไงรู้ไหม สมมุติว่านะถ้าไฟฉายมันแบบติดติดดับดับติดติดดับดับ เราจะทำให้มันดับไปเลยฮะ <laughs> เราจะทำให้มันดับไปเลยเพราะถ้ามันติดติดดับดับติดติดดับดับส่งไปที่ สมมุติส่งไปที่จีนนะครับไม่ต้องสมมุติหรอกส่งไปที่จีน เขาก็จะโอ้ย มาวิเคราะห์กันอีกงั้นทำให้แม่งพังไปเลยเขาก็จะได้เปลี่ยน ตัวใหม่มาให้เลยครับก็จะเป็นอย่างนี้ระบบการรับประกันของทางร้านนะครับทางร้านเรา ซื้อมาจากตัวแทนจำหน่ายในประเทศอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ได้นำเข้ามาโดยตรง คือไม่ได้เป็นบริษัทใหญ่โตไงก็ซื้อผ่านเข้ามาอีกทีแต่ก็ดูแลด้วยมาตรฐานเดียวกัน ทีนี้ล่ะจะมีปัญหาเรื่องนี้ พูดไปเรื่อยๆนะ <laughs> จะมีปัญหาเรื่องที่ว่า ซื้อที่ไหนซ่อมที่นั่นครับซื้อที่ไหนส่งศูนย์นั้น ครอสศูนย์ไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า คุณมาซื้อรถเบนซ์กับผมอย่างเงี้ย คุณขับรถเบนซ์ออกไปแล้วคุณต้องการจะ service รถก็ขับมาที่ศูนย์เราได้ครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณไปซื้อ รถจากที่อื่นเช่นคุณหิ้วมาเองเลยนำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วเกิดมันชำรุดเสียหายคุณจะส่งมาซ่อมกับศูนย์ผมเขาไม่ให้รับนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะสิ ในวงการเนี้ย ถ้าเป็นพวกไฟฉายอะไรอย่างเงี้ย เขาจะรับเฉพาะสินค้าที่ซื้อจากเขาเท่านั้นนะเหมือนเราไปรับมาอีกเจ้าหนึ่งอะเจ้าใหญ่ เขาก็จะรับทางสายนี้ครับแต่ถ้ามีอีกสายหนึ่งพี่เอามาซ่อมได้ไหมไม่ได้นะครับถ้าไม่ซื้อที่เราเขาจะไม่ซ่อมให้มันก็จะเป็นข้อกำหนดแบบนี้ครับที่เขาตกลงกันว่าโอเคถ้ายูมาซื้อไอนะแล้วเดี๋ยวไอดูแลให้แต่ถ้ายูไปหิ้วมาจากต่างประเทศซื้อมาจากนั่นมาจากนี่แล้วมาเสียจะส่งมาเคลมที่เราเขาจะไม่รับครับก็เป็นอย่างนั้นเองเพราะว่าเราก็ต้องส่งไปอีกดิ้งอีกชิ่งหนึ่งเนาะแต่นี่คือ คือธุรกิจของไฟฉายนะครับ การซ่อมมีมากมายครับเช่นอุปกรณ์ดำน้ำก็มีฮะ คือที่ผมก็ซ่อมอุปกรณ์ดำน้ำเหมือนกันนะแต่อาจจะไกลๆตัวเพื่อนหน่อยซื้อที่ไหนมาซ่อมที่ผมได้ครับไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเราเป็นศูนย์ซ่อมฮะ เราคือถ้าเราเป็นศูนย์ซ่อมเนี่ยเรารับได้หมด เราขายด้วยแหละแต่ถ้าไม่ได้ซื้อที่เราก็ไม่เป็นไรซื้อจากที่อื่นมาซื้อมือสองจากที่อื่นมาส่งมา service เราทำได้เพราะว่าเราเป็นธุรกิจศูนย์ซ่อมมันจะไม่เหมือนกันนะฮะถ้าไฟฉายก็คือเขาจะรับแค่อย่างนี้ก็คือ ถ้าไม่ได้ซื้อที่เราไม่ได้ซื้อสินค้าที่เราเขาจะไม่รับซ่อมรับเคลมใดๆทั้งสิ้น โอเคเนาะ อ่ะ วันนี้เข้าสินค้าสักทีไหม <laughs> สินค้านะครับตัวนี้จะเป็นสินค้า clearance sale อีกแล้วสินค้าติดร้านไม่ใช่ตัวโชว์นะแต่เป็นสินค้าติดร้านคือตัวโชว์ต้องแยกก่อนสินค้าตัวโชว์เนี่ยสมมุติว่าผมมีไฟฉายรุ่นนี้ขายอยู่สัก100ตัวอย่างนี้สมมุตินะผมก็จะหยิบตัวหนึ่งมาเป็นตัวโชว์ครับให้ลูกค้าได้ลอง test ดูลองเปิดใช้มันจะเป็นไฟฉายที่เปิดปิดเปิดปิดบ่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ตกไม่ได้อะไรหรอกแล้วปีหนึ่งเราก็จะมาเคลียร์ทีหนึ่งหรือบางทีลูกค้าอาจจะชอบแล้วซื้อตัวนั้นไปก็มีครับ ไม่ถึงปีครับไม่เคยได้เคลียร์สักทีนานมากจะเหลือแค่ไม่กี่ชิ้นก็คือสินค้าตัวโชว์พอเขาสนใจตัวโชว์ครับเราก็จะหยิบตัวใหม่ให้แกะกล่องให้ไปเลยลูกค้าก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแกะของใหม่มาเว้ยอะไรเงี้ย แต่บางทีเขาจะขอซื้อตัวโชว์ไปครับเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าไอ้ตัวโชว์เนี่ยแม่งเจ๋ง ก็มีก็จะเจออย่างนี้บ่อย แต่ถ้ามันเหลือจนถึงสิ้นปีแล้วตัวโชว์ก็อ่ะ ขายให้ในราคาพิเศษก็มี1ตัวแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวโชว์ครับเพราะว่ามันมีตัวเดียวมันโชว์ไม่ได้นะครับในกลุ่มแล้วก็ไม่ได้มีตัวโชว์ด้วยเพราะว่าราคามันสูง เราไม่ได้สต็อกอะไรมากมายรุ่นนี้มันเป็นไฟฉาย EAGTAC แต่ก่อนมันเรียกรุ่นมันเป็นไฟฉาย Eagle Tag นะครับเป็นแบรนด์ของอเมริกาแต่ผลิตที่จีนคุณภาพดีมากนะครับ ผมชอบมันมากเลยแต่ตัวแทนเราไม่ได้นำเข้ามาแล้วเนื่องจากมันก็ขายได้ไม่ค่อยดี มันสู้ Fenix ไม่ได้อะมันสู้ Fenix Nitecore ไม่ได้บ้านเรานี่แบบ loyalty กับแบรนด์มากฮะ ไปไหนต้อง Fenix Nitecore ไว้ก่อน Nitecore ก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ฮะ Fenix ไว้ก่อนไปไหน Fenix ไว้ก่อนเพราะนั้นแบรนด์อื่นจะขึ้นมาตีเนี่ย ตียากมากนะครับต่อให้แม่งเป็นแบรนด์อเมริกาหน้าตาแม่งก็ดีตียากเหมือนเดิม รุ่นนี้เป็นรุ่น GX30A3 Diffuser นะครับความสว่าง 1330 LED Lumen LED Lumen คืออะไรวะพี่ทำไมมันมีการวัดลูเมน2อย่างอ่ะมี 1330 LED Lumen กับ 980 ANSI FL-1 Lumen มันต่างกันยังไง เมื่อวานเรารู้จักกันแล้วเรื่องของเมื่อวันก่อนสิใช่ไหม เรื่อง ANSI คือมาตรฐานในการวัดหลอดไฟเช่นวัดออกมามันส่องได้ไกลเท่านี้นะความสว่างมันเท่านี้นะ นั่นคือการวัด output ของมันครับ คือขับหลอดละวัด output ออกมาแล้ว หลังจากที่ไม่รู้ละมันไปประกอบวงจรแล้วมันไม่รู้วัด output ออกมาส่องได้ไกลเท่านี้ เปิดได้นานเท่านี้ นั่นคือการวัดตามมาตรฐานผ่านด่าน 7 อรหันต์ครับ แต่ถ้าเป็น LED lumen คือความสว่างของหลอดมันครับ เป็นสเปคของหลอด อันนี้มันเป็นหลอด Cree XPL High V3 นะครับ ถ้าเปิดสเปคของหลอดตัวเนี้ย ความสว่างสูงสุดที่มันทำได้ก็คือ 1330 LED lumen เอา LED lumen มาใส่วงจร ขับออกมาจริง วัดค่า output จริง ๆ นั่นคือการวัด ANSI เหลือ 980 แม่งก็สุดยอดแล้ว <laughs> แม่งก็สุดยอดแล้ว คือแม่งทำได้แบบแทบจะเต็ม steam แล้วครับ ทีนี้ ตัวนี้มันดียังไงมันมี 3 สวิตช์นะครับ มันมีสวิตช์ในการควบคุมอยู่ 3 จุด มีตัวเปิดปิดเร็วอยู่ที่ด้านข้าง แล้วก็อยู่ที่ด้านท้าย แล้วก็ปรับความสว่างได้ที่นิ้วครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปรับความสว่างได้แบบ เจ๋งเลยทีเดียว ใช้ถ่านอะไรวะ ถ่าน 2A 2A คือถ่านก้อนธรรมดา 2A 3 ก้อน ในชุดเนี่ยถ้าซื้อไปผมจะแถมถ่านไปให้ ไอ้ถ่านที่ผมมาใส่ลองเนี่ยครับ มันจะเป็นถ่านธรรมดานะฮะ ถ่านแบบไม่ใช่ถ่านอัลคาไลน์คือใส่พอติดนะโอเคไหม ถ้าใส่อัลคาไลน์ไปด้วยนี่คือเพิ่มต้นทุนเข้าไปมหาศาลเลยครับ อันนี้คือถ่านใส่พอติดใช้พอได้ ใช้ถ่านชาร์จได้ไหมพี่ ใช้ได้ครับ ใช้ถ่านชาร์จ 1.2 โวลต์นะ ถ่านชาร์จใช้ 1.2 โวลต์ ถ่านธรรมดาก็เป็นถ่าน 1.5 โวลต์ ใช้ถ่าน 3.7 โวลต์ไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะ ถ้าใช้ปุ๊บไฟฉายบึ้มเลยนะ มันจะช็อตครับ พอช็อตแล้วมันจะไหม้ฮะ ไหม้มี2อย่าง ถ้าวงจรมันแข็งแรง มันจะมีควันฮะ แล้วมันจะมีไฟแลบๆนิดๆ นั่นคือวงจรมันแข็งแรง แต่ถ้าวงจรมันไม่แข็งแรงเชื่อมมาบางเถอะ มันจะตัดปุ๊บหายไปเลย หลอดมันจะสว่างแล้วมันขาดไปเลย มีกลิ่นไหม้นิดนึง <laughs> ผมทำหลอดไหม้บ่อยนะครับ ทีนี้มันจะมีสวิตช์ที่บอกว่าแรงดันมันเหลือเท่าไหร่ด้วย สวิตช์มันจะอยู่ที่ด้านข้างของมันนะครับ นี่มันจะทำงานแบบนี้ สวิตช์มันจะอยู่ด้านข้าง แล้ว เอาไอ้นี่มันหายไปไหนวะ อยู่นี่ อยู่นี่ สวิตช์มันจะเป็นสวิตช์ไฟโชว์นะครับ ไฟโชว์ด้านข้าง มันจะขึ้นเป็นสีฟ้ากระพริบกระพริบนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นกระพริบ ถ้ามันขึ้นกระพริบ 4 ครั้ง เดี๋ยวเราก็มาดูสเปคกันว่ามันคืออะไร มันกระพริบฟ้า 4 ครั้งนะครับ มันกระพริบฟ้า 4 ครั้ง เราดูจากแมนนวล แมนนวลเขาก็จะบอกว่า ถ้ามันมี มีนี่ Has of Flash ถ้ามันมีแสงแวบๆ4ครั้งแสดงว่าแบตเตอรี่ capacity แบตเตอรี่มีมากกว่า 80% นะครับมันจะมีวงจรในการวัดด้วยถ้ามันกระพริบ3ครั้งก็ 60% กระพริบ2ครั้งมี 40% กระพริบ1ครั้งมีน้อยกว่า20นะครับก็จะเป็นตัวบอกด้วยนะครับค่อนข้างจะทันสมัยเลย แต่ว่าเป็นคือรุ่นนี้มันยังมีขายอยู่ณปัจจุบันนะครับคุณเข้าไปดูในเว็บของ EAGTAC ได้เลยยังมีขายอยู่ในรุ่นปัจจุบัน เพียงแต่ว่าเราไม่ได้นำเข้ามาขายแล้ว เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายบนโลก <laughs> โลกของผมนะ แล้วก็ ไม่มีประกันประกันมันขาดไปละแต่ว่ามันใช้ได้นานครับซื้อไปใช้เพื่อผมยังไม่ค่อยเจอไอ้ไฟฉายพวกนี้มันจะเสียสักเท่าไหร่เลยส่วนใหญ่มันก็หายหรือไม่ก็โดนซื้อต่อไปเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ความสว่างนะครับ ความสว่างของมันเนี่ย เราจะวัดแบบ ไกลๆคือผมไม่ได้มีทุ่งนานะที่มันจะส่องแล้วก็เป็นวงขนาดนั้นแต่เราบอกได้ว่า เฮ้ยถ้าเรา ลองส่องดูกับวัตถุอะไรบางอย่างเนี่ยแล้ว แสงตรงกลางอ่ะมันเป็นสีขาว ถ้ามันสว่างมากๆแสงไอ้ตรงวงสีขาวเราจะไม่เห็นอะไรเลยนั่นคือความเข้มมันสูงครับแต่ถ้าเรายังพออ่านรายละเอียดได้ว่าไอ้ตรงวงสีขาวมันคืออะไรแสดงว่ามันก็สว่าง พอควรแต่ไม่ใช่ไม่สว่างเขาเรียกว่าอะไร สว่างประมาณสัก 90-100 ลูเมนอย่างเงี้ยแต่ถ้าสว่างมากๆระดับ 800-900 1,000 ลูเมนเนี่ยไอ้ตรงกลางเราจะมองไม่เห็นเลยนะครับเพราะว่าความเข้มมันสูงมากคือมันจะพาแสงไปได้ไกลมากนั่นเอง เนี่ยส่องให้ดูว่าถ้าเราใช้ไฟเบาเราจะเห็นรายละเอียดเราจะเห็นลูกกรงแต่ถ้าเราเพิ่มความสว่างเข้าไปฮะอัดเข้าไป เราจะไม่เห็นรายละเอียดตรงกลางแล้วแสดงว่าไอ้ไฟฉายเนี่ยแม่งเข้ม เข้มดีใช้ได้ คุณใช้หลักการนี้นะครับในการไปทดสอบ กับสินค้าเวลากลางวันก็ได้กับไฟฉายที่เช่นคุณเอ้ยได้ไฟฉายมาอันนึงหรือไปเดินดูเฮ้ยตามคลองถมแล้วเฮ้ยเราซื้อไฟฉายเกรด B เกรด C ไปใช้บ้างก็ได้นี่หว่าความเข้มมันดีไหมคุณลองใช้สูตรเนี่ยลองส่องกับวัตถุดูถ้าวัตถุมันแบบมันถูกสีขาวครอบไปเลยนะแสดงว่าแม่ง ใช้ได้เว้ยความสว่างแม่งเข้มดีแสดงว่ามันพุ่งได้ไกลมากนะครับนี่คือการวัดทาง โดยใช้สายตาในการกะเป็นการวัดแบบอนาล็อกนะเอาดูเอาตาดูใช้การเปรียบเทียบดูผมใช้การเปรียบเทียบแบบนี้สังเกตบ่อยๆสังเกตบ่อยๆเพราะว่าถ้าส่องไกลอ่ะเราไม่รู้มันไกลได้ถึงแค่ไหนหรือถ้าเป็นเวลากลางคืนเนี่ยเราส่องไปบนฟ้าแสงมันจะเป็นลำขึ้นไปเลยเว้ย ทำไมแสงมันเป็นลำอย่างนั้นไปได้ เพราะแสงไฟมันไปกระทบกับฝุ่นที่มันอยู่ในอากาศครับพอมันกระทบจากฝุ่นแล้วมันก็จะสะท้อนกลับมาที่เรา ในเวลากลางคืนแสงรอบข้างไม่มีตัวอะไรมารบกวนเราจะมีแต่แสงที่เราไปสะท้อนกับฝุ่นล้วนๆเลยครับมันจะเห็นเป็นลำขึ้นไปเลยเป็นลำแสงเลยเราจะเห็นว่าโคมเนี่ย มันทำได้แค่ไหนหรือ อีกวิธีหนึ่งถ้าหาควันไม่เจอบุหรี่ตวงดูดแล้วพ่นเลยให้เมียดูดก็ได้ <laughs> เมียดูดแล้วพ่นแล้วคุณก็เอาไฟส่องดูคุณจะเห็นลำแสงครับว่า เฮ้ยมันทำงานยังไงแสงมันพุ่งยังไงอะไรให้เมียดูนะอย่าไปดูดเองเสียสุขภาพ โอเคไหม อ่ะ ราคาอะไรอยู่ข้างล่างนะฮะ ผมขายอย่างเงี้ยง่ายๆเลยใครอยากจะไปตัดราคาอะไรตามสบายครับมันไม่ใช่ยอดขายร้อยล้านหมื่นล้านครับไม่มีปัญหาเลย <laughs> ไม่ได้ขายที่สักแปลงไอ้เหี้ยต้องลงราคาไว้1 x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  อะไรเงี้ย ไม่ต้องฮะ ราคาตามนั้นเลยพอใจซื้อก็ติดต่อเข้ามาได้มีชิ้นเดียวนะครับถ้าขายไปแล้วผมก็จะบอกว่าขายไปแล้วเว้ยมีอันเดียวโชคดี ตอบคำถามเพื่อนๆนะถ้าไฟฉายเสีย จะทำยังไงดีนะครับ เมื่อวานผมก็ดูหนังนะฮะ ดูหนังเรื่อง Doctor Strange เคยดูไหมมาเวลอ่ะโอ้โคตรเก่าเลยพี่ดู เล่าหนังผีให้ฟังสักเรื่องไหมก่อนจากกันไป <laughs> ผมดู Doctor Strange ไอ้ Doctor Strange เนี่ย มันเป็นที่มันไปขับรถแล้วมันชนใช่ไหมแล้วมันก็ไปรักษาตัวแล้วมันก็ไปเจอไอ้ Ancient One อะต่อยเข้าไปตู้มแล้ววิญญาณแม่งออกจากร่างไป ผมก็มานั่งนึกเด็กๆเฮีย เคยเป็นอย่างนี้นี่หว่า เพื่อนๆเคยเป็นไหม ผมเล่าให้ฟังนะ สินค้าจบไปแล้วนะไม่มีอะไรมากกว่านี้ <laughs> เฮ้ยมีเดี๋ยวลืม เล่าเพลินเวลาน้อยด้วย ไอ้ไฟฉายตัวเนี้ยนะ มันมีข้อควรระวังด้วย ข้อควรไม่ใช่เฉพาะไฟฉายอย่างนี้หรอกไฟฉายที่ใช้ถ่านมากกว่า1ก้อนมันมีข้อควรระวังด้วยข้อควรระวังที่1คือ คุณต้องใส่ถ่านให้มันตรงด้านนะครับถ้าใส่ผิดด้านมันจะเปิดไม่ติดนะฮะ ใส่ให้มันตรงตามคู่มือนะครับ ข้อควรระวังที่2ถ่าน3ก้อนต้องมีปริมาณไฟพอๆกัน ควรจะเป็นถ่านรุ่นเดียวกันแบบเดียวกันมาต่อกันมันจะเสถียรที่สุด เพราะอะไร เพราะถ้า3ก้อนมันเสือกไม่สามัคคีกันก้อนหนึ่งแบตน้อยมันจะทำให้โวลต์รวมมันตกแล้วหลอดมันจะดับครับมันไม่มีวงจรช่วยพยุงนะฮะ โอเคไหม3ก้อนแม่งต้องพร้อมใจกัน ถ้าเป็นถ่านชาร์จจัดถ่านให้ดีนะฮะเปลี่ยนถ่านเข้า เปลี่ยนถ่านเข้า3ก้อนเวลาเปลี่ยนถ่านออกอย่าประหยัดเปลี่ยนที3ก้อนเปลี่ยนที3ก้อนเป็นเซตอย่างนี้วนไปวนไป โอเคไหมครับมันจะทำให้ไฟฉายคุณใช้งานได้นานถ้าโวลต์มันตกคือหลอดมันไม่ขาดหรอกแต่หลอดมันจะดับ และข้อควรคำนึงสุดท้ายนะครับ ควรมีแบตเตอรี่ backup เตรียมไปด้วย ควรมีแบตเตอรี่ backup เตรียมไปด้วย อย่างน้อยก็เซตหนึ่งครับ เผื่อเซตนี้มันหมดหรือมันดับถ่านไหนมันอ่อน ก็เอา backup เตรียมไป backup ที่ดีคือถ่านที่แกะจากแพ็คนะครับ ประจุไฟมาเรียบร้อย แต่ถ้าคุณจะ backup เป็นถ่านชาร์จ กรุณาเช็คมันด้วยนะว่าในถ่านชาร์จนั้นน่ะมันมีแบตเตอรี่อยู่ เพราะทุกๆประเด็นทุกๆอย่างเนี่ยผมเจอมาหมดละ ผมเจอมาทั้ง ถ่านชาร์จแม่งครบเลย6ก้อน แต่แม่งใช้ได้จริงๆอยู่แค่3ก้อนต้องมานั่งหาอีกไอ้3ก้อนไหนว่าแม่งจะ matching และไอ้แบตเตอรี่ถ่านชาร์จที่ใช้เสือกซื้อหลายๆบริษัทมารวมกันอีก แม่งก็ยิ่งเหี้ยหนักเข้าไปใหญ่ ทำให้เป็นอย่างนี้ครับ แล้วมันจะใช้ได้นานเวลาจัดระบบไฟจัดระบบ อะไรอย่างเงี้ย เวลาหมดละ Doctor Strange ยกไปพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ <laughs> เวลามันชักนานเกินไปละ เอา Doctor Strange ยกไปพรุ่งนี้ วันนี้ ก่อนลาจากกันนะครับ ก็ให้พลังบวกดีกว่า ขอให้พลังบวกแล้วกันนะฮะ พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วก็ขอให้รถไม่ติดแล้วกัน ทุกคนจะได้ประหยัดเวลาในการเดินทางนะครับ ดูแลตัวเองนะครับ ป้องกันตัวเองจากโควิด พรุ่งนี้ Doctor Strange ครับ